Mercedes-Benz แล้วถามว่า Mercedes-Benz ที่เป็นไฟฟ้ามันดียังไง
ค่ะ
ผมพูดให้ภาพให้เห็นชัดๆนะครับคันนี้เกิดมาวันแรกในปี 1926 ปัจจุบันปี
1926
2024 ผ่านมาแล้วที่รถเบนซ์เนี่ยมีประสบการณ์การผลิตรถกว่า
อ่า
98 ปี
อืม
เพราะฉะนั้นนี่เขามีประสบการณ์
ค่ะ
เราขับรถแล้วเรารู้สึกว่ารถที่นุ่มขับดี luxury เป็นยังไง
ค่ะ
และเอาพลังงานที่ฉลาดใหม่คือ EV มาผสม
อืม
ไอ้รถที่บอกว่าเป็น EV เป็นไฟฟ้าเพียวๆเนี่ยคุณจะพูดต่อต้านมันไม่ได้
ใช่มันไม่มีประสบการณ์แต่อันนี้ประสบการณ์คือเป็นรถเบนซ์อันดับหนึ่งของโลกมืออาชีพและคันนี้เป็นรถ
ครับ
EV คันแรกของเบนซ์
ใช่ครับ
รุ่นนี้เลยชาร์จทีได้เท่าไหร่นะคะคุณปอ
ใช่ครับ ชาร์จทีนึงเนี่ยวิ่งได้600 โล
แล้วถ้าคันนี้แม่ลีน่าจะซื้อเนี่ยฉันนั่งบอกตรงๆเลยนะไม่มีเงินแต่ฉันอยากเป็นเจ้าแม่
ครับ
อยากนั่งรถเมล์เพราะว่ามันความปลอดภัยในชีวิตใช่ไหมมันสำคัญมากเลยแล้วก็นั่งไปตรงไหนโอ้โหฉันลงจากรถโอ้โหเจ้าแม่ลีน่าจังนี่รถใหม่ป้ายแดงนะแกะกล่องเลยเท่าไหร่
ครับ ราคาเต็มเนี่ยต้องบอกตัวนี้7.9 ล้าน เดี๋ยวมาดูคุณแม่จะซื้อไหมแล้วซื้อจบเท่าไหร่
เพราะว่ามีคนไปด่าฉันเยอะแบบมันไม่ซื้อหรอกมันไม่มีเงินมันมาดูเพื่อจะหลอกไปรถโชว์รูมรถซื้อแต่ถ้าขายถูกมาดูกัน
พรุ่งนี้มาดูกัน คุณแม่ก็บอกว่าอันที่หนึ่งนะครับอันนี้ตรงนี้ เป็นตัวและเซ็นเซอร์นะครับแล้วตัวอากาศจะเข้าผ่านช่องนี้
ค่ะ
คันนี้เปรียบเสมือนเรามีเครื่องกรองอากาศแอมเวย์
อืม
ไอ้กรองสองชั้น กรองใหญ่ๆชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยเพราะฉะนั้นแม่ใช้คันนี้แม่จะมีปอดและสุขภาพที่ดี
ไม่ต้องกลัวเรื่อง PM 2.5 เลยเพราะว่ามันมีเครื่องกรองอากาศอยู่ในรถเลย
ไม่ต้องกลัว แล้วมันจะบอกเลยว่าค่า PM ตอนนี้อยู่เท่าไหร่
เพราะว่าเครื่องกรองอากาศเนี่ยแม่ซื้อของเซ็นทรัลมาเครื่องนึงยัง30,000 กว่า
ครับ ทีนี้เราไปไหนมาไหนเนี่ย
ของไอ้อะไร
เอ๊ะกุญแจอ่ะกุญแจ
เนี่ยคันนี้นะคะใหม่แกะของพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดรถของคุณแม่ดูด้วยกันนะ
โอ้โห
นี่เดี๋ยวผมก็
ฝันจะเป็นจริงแล้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาฉันจะได้นั่งรถ8 ล้าน
แล้วคุณแม่เราจับกระจกนิดนึงนะครับกระจกเนี่ยมันจะหนา
โอ้
เพราะว่ามันเป็น
นิรภัยและปลอดกันกระสุนได้ไหม
ไม่ถึงกับการกระสุนปลอดภัย
ปลอดภัยเพราะว่าจะบอกคุณผู้ชมว่ารถเบนซ์เนี่ยวันก่อนแม่เล่าข่าวเพราะแม่ทำเล่าข่าวอยู่
แม่เปิดผ้าเองเลยนี่เดี๋ยวว่าสีออกเลยครับ
โอ้ยนี่คุณผู้ชมมือสั่นมือสั่นโอ้นี่อันนี้สะอาดด้วยนะ
ใช่ครับ
คุณใช้7 ปีบอกไม่สะอาดแล้วนี่บอกหนังแท้กลิ่นหนังออกมาเลยนะ
ใช่
กลิ่นความหอมของหนังออกมาเลยนะคุณผู้ชมไม่ได้กลิ่นจริงๆนะ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็น
แล้วดูเด็ด
full nappa leather ครับ
โอ้โห
เป็นหนังลูกวัว
ค่ะ
นะครับวิธีดูหนังลูกวัวจริงไม่จริงเนี่ยแม่เอามือกด
นี่
แม่เห็นลาย
ใช่ใช่
ถ้าหนังเนี่ยมันจะลายเส้น
เนี่ยลายเส้นขึ้นเลยไม่ได้ PVC
แล้วแม่เราเอามือลู
นะ
มันจะมีความเหมือนมีน้ำมันอยู่
แล้วอันนี้มันเป็นรูนี่มันดีด้วยนะเวลานั่งแล้วมันแบบสุขภาพดี
ใช่มันจะระบายอากาศแล้วมันนวดได้
แล้วเครื่องนี้มันนวดได้ด้วย
ใช่ครับโอ้ไม่ตาย
คือจะบอกคุณผู้ชมว่าที่รถพวกนี้นวัตกรรมที่มันแพงเนี่ยหนึ่งเรื่องชื่อเสียงอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็ความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกสบายในนี้ที่มันเป็นนวัตกรรมใหม่เป็นไฟฟ้าทั้งคันชาร์จทีวิ่งได้650กิโลไม่ต้องไปเปลืองน้ำมัน และถ้าซื้อคุณปอเนี่ยเขามีศูนย์บริการใหญ่โตเป็นพันล้านแบบนี้เลยแล้วก็เขาไปติดตั้งที่บ้านให้เลยใช่ไหมคุณปอเครื่องชาร์จไฟฟ้าอะไรไม่ใช่แม่จะต้องไปติดต่อการไฟฟ้าไม่ต้องอันนั้นเป็นข่าวโคมลอยนี่ก็
ใช่ครับ
service ให้หมด รถมีปัญหามานี่เลยมีรถแพงๆเบนท์ลี่อะไรคันนึง40-50 ล้านเขาก็มาใช้บริการ service ที่นี่
นี่ครับ แม่ลองนั่งดูก่อนแล้วเดี๋ยวแม่บอกผมหน่อยว่าแอร์เย็น
ฉันนั่งคนขับคนขับไม่เป็น
เอาโอเคงั้นคนแม่
คนขับเป็นตากล้อง
นั่งคนแม่
มันถ่ายอยู่
ผมเปิดให้
ไม่อยากมากวันนี้ไปเป็นทางเลยนั่งแค่
แม่นั่งหน้าหรือข้างหลังครับ
ข้างหน้า คนแก่นั่งกลับมองไม่เห็นวิวมันเวียนหัว ปรับให้กว้างกว่านี้ได้ไหมอ้วน ที่แม่ชอบรถใหญ่ๆเพราะว่าแม่จะได้นั่งสบายๆแล้วก็หลับบนรถ
เดี๋ยวแม่ดู
ขึ้นมาปรับกัน
ไม่ได้ครับ
ขามันไม่สั้นไง แม่นั่งรถ8 ล้านแล้วค่ะโอ้โหอย่างกับนั่งในยานอวกาศเลย
แต่กล้องเนี่ยแม่ขึ้นเบาะหลังก็ได้
คือนั่งอันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาแล้วไปลูกจะได้ถ่ายตอนเขาขับออกไป
นี่
เนี่ยได้ถ่ายเลยหูยังกับนั่งในอวกาศเลยค่ะดูหน้าจอเสียหูแล้วนี่แบบมีตู้เย็นได้ป่ะคันนี้
นี่นะครับแม่เขาจะบอกเลยว่า ตัวนี้ตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้อากาศข้างนอกเป็นยังไง
อ่า
external PM เท่าไหร่ดีไม่ดี
อ่า
internal ภายในดีไม่ดีเนี่ย
อ่า
บอกเลยแล้วก็มีตัว control อากาศด้วย
อ่า
ต้องบอกว่าแล้วเบาะพวกนี้ปรับเพียงแค่ทั้งหมดเลยสัมผัสที่แอร์แตะแค่นี้
ค่ะ
ที่เมื่อกี้แม่บอกว่าแอร์เย็นไหมเห็นไหมครับแม่
เย็น
แอร์นี่ผมบอกเลยว่า
เพราะว่าเราอย่าไปเชื่อที่มันลงข่าวใน TikTok แล้วเนี่ยโซเชียลบอกว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันเฮงซวยเวลาเข้าไปเนี่ยแอร์มันร้อนไม่เย็นนั่นมันเป็นรถไฟฟ้าถูกๆอย่าไปเอ่ยชื่อยี่ห้อมันอันนี้มันเบนซ์มันคนละอย่าง
ใช่ครับเนี่ยแล้วมันก็จะบอกหมดว่าปัจจุบันตอนนี้ไฟของแม่เนี่ยในรถคันนี้มีพลังงานอยู่เท่าไหร่ตอนนี้
อ่า
96%
ค่ะ
นะครับ แต่ผมเปิดเครื่องเสียงนี่ก็สามารถต่อกับแอปพลิเคชันเหมือนมีมือถืออีกเครื่องหนึ่งอยู่บนรถเลยนะครับ
คือสรุปแล้วคือขับรถไฟฟ้ามันต้องใช้ออนไลน์เก่งเนาะ
ใช่ใช่ คือก็ต้องมีคนที่มีความทันสมัย
แล้วถ้าเกิดลูกน้องฉันทำไม่ใช้ไม่เป็นอ่ะมีสอนให้ไหมอ่ะ
มีเทรนเนอร์สอนให้เลย
มีคลิปอะไรให้ดูเนาะ
มีคลิปหมดครับ
สำคัญต้องมีคลิปให้เขาแล้วให้ไปดูหลายๆรอบ
ใช่ครับ คือทั้งหมดเนี่ยแต่ที่ผมบอกสำคัญเนี่ยคือ Air Quality นะครับไหนๆแม่มาถึงนี่เราผมขอนั่ง
โอ้โห
พาแม่ลองขับนิดนึง
เปิดประทุนได้ด้วยคุณผู้ชมเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่า
ได้ไหมเปิดได้ไหม
เป็นหลังคา panoramic roof ครับ
คือแบบวันดีคืนดีแม่ไปงานใหญ่ๆโตๆแม่ก็ยืนขึ้นมาเลยยืนตรงหลังคาเนี่ยก็โชว์หน้าเลยใส่มงกุฎอันใหญ่ๆ
ครับ
นี่คุณผู้ชมดูเห็นไหม นี่สมมติว่าเราไปเขาใหญ่นะเมื่อวานแม่ไปเที่ยวเขาใหญ่นะคนเปิดประทุนอย่างนี้เลยนะคุณปอ
อ่า ครับ
แล้วเขาขับร
รับอากาศ
ถbenz อ่ะที่ว่าเหมือนของลิซ่า17 ล้านอ่ะให้มี2 คันขับไปเที่ยวเขาใหญ่อ่ะสีขาวกับสีชมพูอ่ะเห็นแล้วอยากนั่งมากเลยชีวิตนี้
อ่า ฉันอยากนั่งมากเลยฮะ
ใช่แต่ว่าขอนั่งอันนี้ก่อนด้วยอันนั้น17 ล้านไม่มีเงินซื้ออันนี้ก่อน เข้ามาเนี่ยคุณผู้ชมอยากจะนั่งรถเครื่องบิน first class อ่ะเหมือนกับรถยานอวกาศอ่ะโอ้มันทันสมัยมากเลย มาที่นี่เลยนะคะ TNP Car
TNP ครับ
TNP ค่ะชื่
TNP ครับ
อเนี่ยมันเป็นชื่อของคุณปอเขาตะนะอะไรนะ
ครับ อนุพัฒน์ครับ
ตานุพัฒน์แล้วก็ย่อเป็น TNP โชว์รูมเขาเป็นพันล้านนี่อายุแค่40นะ เก่งมากเป็นคนหนุ่มไฟแรงที่เก่งมาก CEO ที่เก่งที่สุด อันดับหนึ่งในประเทศไทยแล้วดูรถในโชว์รูมเขาเนี่ย มีทั้งรถใหม่กับมือสองแล้วก็ service ด้วยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่รถคันนี้40 กว่าล้านยังมาใช้บริการ service จากเขาเลย แล้วก็ทางเข้าสะดวกสบายนะคะอยู่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะคะคุณผู้ชมอยู่ข้างปั๊มบางจาก เนี่ยเข้ามาสะดวกสบายเลยเนี่ย
ถ้าร้อนไปเนี่ยเรากดปุ๊บปิดได้เลยครับแม่
ปิดได้เลยเห็นไหม
อ่า
เนี่ยโอ้โหอย่างกับยานอวกาศสวยเลยมีเงินเราระยิบระยับค่ะคุณผู้ชมนี่ เดินเนี่ยพอขับออกมาจากปั๊มบางจากนี่ซ้ายมือนี่ก็คือโชว์รูมนะคะของคุณปอตนุพัฒน์ TNP ค่ะอยู่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นี่แหละค่ะถนนเนี่ยอยู่หน้าถนนใหญ่เลยคุณผู้ชมดูเนี่ยแล้วก็มีแต่งรถด้วยนะวัฒนาเป็นพี่ชายของคุณปอ
ครับ
ตนุพัฒน์เนี่ยนี่ไงคุณผู้ชมเห็นไหม TNP ค่ะ 08520944 ตัวมาเลยใหญ่มากมอเตอร์ไซค์ก็มีเป็นรถ เป็นโชว์รูมรถที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนำเข้ารถแอร์อะไรนะอันพาดก็มีนะ
ครับ
เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าใหญ่รายแรกในประเทศไทยเลย เนี่ยแล้วต่อไปจะมีรถคิงลอง
ครับ
เป็นรถปิกอัพไฟฟ้าทั้งคันนะ
ครับ
คุณปอเนี่ยเป็นตัวแทนนำเข้าเลยเจ้าแรกในประเทศไทยเลยคันหนึ่งอ่ะแค่890,000แต่ว่าตามผ่านแม่ลีน่า880,000ลดให้10,000
โอเค
เป็นรถไฟฟ้าทั้งคันคุณผู้ชมประหยัดไปเดือนละ20,000 นะ4
ครับ
ปีก็ได้รถใหม่1 คันแล้วแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยอันนี้รถไฟฟ้าตัวคิงลองตัวนี้มันเป็นผู้ผลิตเนี่ยเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญที่สุดในโลกเพราะว่าในประเทศไทยอ่ะรถใหญ่ๆรถบัสใหญ่ๆรถบรรทุกใหญ่ๆเนี่ยใช้ของคิงลองหมดเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่มือสมัครเล่นไว้ใจได้ใครสนใจติดต่อมาเลยนะ ติดต่อมาทางแม่ลีน่านี่แหละแล้วใครอยากจะดูรถอ่ะมาดูได้เลยที่โชว์รูม เนี่ยที่แม่บอกนี่แหละนะติดต่อมาเลย 0816304622 หรือไลน์มาเลย @leena.gang ไลน์มี @leena.gang เราจะติดต่อโชว์รูมผ่านคุณปอโดยตรงเลยก็ได้ที่ TMP เข้าไป search ใน Google เจอเลย
เดี๋ยวลองพาคุณแม่นั่งเนินๆคุณแม่ดูนะครับ
TikTok ก็มี
น่าเป็นเนินที่เราขับอยู่บนเนิน
เพราะเราเป็นห่วงไงเพราะว่ามันกลัวจะไปชนเนินรถเบนซ์มันเตี้ยไง
นี่เนี่ยเราให้ดูเลย
ไม่ชน
นี่แล้วนุ่ม
นุ่มแล้วไม่ชน
นี่ ขึ้นเนินแม่ดู
ดีมากดีมาก
เนี่ยนั่งแล้วสบาย
นั่งสบายไม่ต้องกระแทก
แอร์เย็น
ใช่
นี่ขนาดยังไม่ได้ติดฟิล์มนะแม่
แอร์เย็นจริงนะเย็นจริงเลย
ใช่ ใคร
เอาแล้วถ้าซื้อแล้วคุณมีบริการแบบหาประกันให้ฟรีด้วยใช่ไหม
ไม่มีปัญหาครับ
ไม่ต้องกลัวว่าซื้อแล้วเดี๋ยวหาบริษัทประกันไม่ได้สำหรับคนที่ว่าเงินสดแต่แม่ซื้อเงินสดแต่คนไม่มีเงินสดก็หาไฟแนนซ์ให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับทั้งไฟแนนซ์ทั้งประกันเนี่ยเรา
หาให้หมด
จัดหาให้หมดนะครับส่วนเบี้ยเนี่ยเราเปรียบเทียบเลือกเบี้ยประกันที่ถูกที่สุดให้
แบบ คือแบบว่าบางที่ อย่างคิงลองอ่ะสมมติว่าดอกเบี้ย2 บาทของเราหาที่เหลือบาท80ให้
ใช่ครับ
นะคุณผู้ชมสบายใจได้มาเลยเป็นรถปิกอัพคันแรกในประเทศไทยแต่ถ้าสมมติคนรวยที่จะใช้รถ luxury แบบนี้ เนี่ยก็มาติดต่อคุณปอเลยเพราะเขาขายถูกกว่าที่อื่นเป็นล้านคันหนึ่งเป็นล้าน อันผาดก็ได้นะ อันผาดก็มีนะ ขายถูกเป็นแสนเลยแหละใช่ไหมขายถูกกว่าเป็นแสน
ครับ เขาผ่านก็มีครับไม่เขาบอกอยากได้รุ่นไหนเนี่ยบอกว่ามาจากคุณแม่เนี่ยเราดูแลเป็น VIP ให้เลย
จะเอาเล็กซัสเอาอันผาดมีหมดแต่ถ้าปิกอัพไฟฟ้าเนี่ยเจ้าแรกในประเทศไทยที่ออกมา
ใช่ครับ
ยังไม่มีใครทำเจ้าแรกในประเทศไทยเลย
คอนเซ็ปต์เนี้ยเราบอกเลยว่าใช้แล
คิงลองแบรนด์คิงลอง
้วรวยครับแม่
รถสวยมากรถสวยมากสีขาวสะอาดสะอ้านดูแบบว่าแบบ พูดภาษาชาวบ้านนะถ้าภาษาที่แบบทางการเขาบอก luxury แต่ภาษาชาวบ้านคือไฮโซ
เออ
และที่สำคัญคือมันประหยัดไงประหยัดไปตั้งเดือนละ20,000แต่คุณผู้ชมปีหนึ่ง200,000 4 ปี800,000ได้รถฟรีมา1 คันแล้ว แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องชาร์จไฟอะไรเนี่ยคุณปอเขาบริการชาร์จให้ฟรีไปเอาไปที่บ้านท่านแล้วท่านแบบชาร์จไฟที่บ้านไม่ต้องไปเรียกการไฟฟ้าอะไรไม่ต้องไปเสียเงินซื้อที่ชาร์จอะไรเป็นหมื่นนี่จัดการให้เสร็จสรรพแล้วก็รถมีปัญหาเข้าตรงนี้เลยศูนย์ service เนี่ยศูนย์พันล้านได้สะอาดสะอ้านดูรถเนี่ยคันหนึ่ง40
อ่า
กว่าล้านยังมาใช้บริการ service จากที่นี่เลย TNT ค่ะแล้วสะดวกสบายเพราะอยู่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่
คุณแม่นี่รีวิวมันมากเลย
ฉันชอบมากฉันซื้อคันนี้เลยคุณปอแต่ต้องลดให้ฉันเยอะๆ
<laughs> โอเค
เปิดไม่เป็นงั้นรถทันสมัย
ด้านนี้ครับ
เนี่ยอย่างนี้เลยเหรอไม่ยาก
ใช่
ไม่ยากคุณโจไม่ยาก ก็แก่ลงได้ หาถือปืนไหม อ้าวถือปืน สุดยอด
แสดงว่าคุณแม่นี่นั่งรถสูงไม่ได้
บีบแรงไปหรือเปล่า บีบแรงไปหรือเปล่า
เดี๋ยวขอภาพนิ่งคุณแม่ลูกหนึ่งเลยนะวันนี้
อันนี้เป็น อันนี้ใหม่ๆแต่มันเกือบ8 ล้าน
ครับ
แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่ารุ่นล่าสุดคือ500อันนี้มันเป็น450แต่ตัวนี้มันเป็นรุ่น AMG ที่แต่งรอบคัน
ใช่ ครับ
ค่าแต่งก็500,000 แล้ว
จะมีชุดสเกิร์ตมีล้อแม็กด้วยนะครับมีล้อแม็กนี่จะไม่เหมือนกันล้อจะสวยกว่า
แต่อันนี้มันจะเป็นป้ายแดงนะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ชาร์จที่ได้กิโล
จะมีกันชน ชาร์จที่นิ้วนี่ได้600กว่าโล
600 กิโลชัวร์นะเพราะว่าเขาบอกว่ามันมีบางยี่ห้อเนี่ยบางตอนแหละ400แต่มันชาร์จที่เหลือ250มันไม่ใช่เบนซ์อันนี้คือเบนซ์
1,000% ต้องพูดอย่างนี้ครับแม่ไอ้ที่บอกว่า400กว่าหรือ200กว่าผมต้องพูดให้เคลียร์ก่อน บางทีเนี่ยการสื่อสารเนี่ยอธิบายไม่หมด
อ๋อ
รถเนี่ยมันก็จะมี3โหมด
อ่า
โหมดที่1เรื่องโหมดประหยัด
ค่ะ
โหมดที่2เรื่องโหมด racing
อ่า
โหมดที่3นี่คือเร็วมาก
ค่ะ
นะครับพอเขาไม่ใช้โหมดที่เร็วมากโอ้โหขนของเยอะนะจากที่เขาเคลมว่า600คุณใช้โหมดประหยัดขับเรื่อยๆขนของเยอะด้วยขับเร็วด้วยมอเตอร์มันก็เลยลดลง
อ๋อ
แม้มันขึ้นอยู่depend on ว่าพื้นฐานของการใช้คุณใช้ยังไงนะแต่ถ้าแม่ใช้แบบปกตินะครับปกติทั่วไปไม่ได้ไปขนของไม่ได้ขับโหมดเร็วจัดก็
อ่า นะ เบนซ์มันขนของไม่ได้เลยนะเปิดท้ายให้ก็ดูหน่อยว่าขนได้อะไรเท่าไหร่
ได้เลยครับนี่
อ๋อกดตรงนี้เลยเพราะว่าอันนี้เป็นรถไฟฟ้าทั้งคันนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องเติมน้ำมันที่สำคัญคือประหยัดเพราะว่ารถเบนซ์เนี่ยปกติเติมมัน
full stop สบายสบาย
5,000 บาทถึงจะเต็มถังนะแต่อันนี้เราจะประหยัดเลย
ครับ 0 บาท
แล้วมันจะ
เติมไฟ
ชาร์จไฟนี่กี่ชั่วโมงกว่าจะได้เต็ม650 กิโล
ก็บอกว่าถ้าเป็น fast charge เนี่ย fast charge นะใช้เวลาไม่เกินเอาว่าเกินศูนย์เลยนะครับไม่เกินสัก4-5 ชั่วโมงคือเรานอนคืนเลย
ใช้ 4-5 ชั่วโมง
แต่ถ้าสมมติ
แล้วถ้าแม่ซื้อนี่คุณให้ fast charge กันหรือเปล่าต้องคุยกับคุณผู้ชมให้รู้เรื่อง เขาบอก fast charge ราคา
คนดูเท่าไหร่ก่อนคนดูเท่าไหร่ก่อน
มันเดี๋ยวคนไปดูย้อนหลังเดี๋ยวมันเป็นไวรัล
อ๋อเดี๋ยวไม่ดู ต้องบอกเนี่ยคนดูทั้งประเทศคุณแม่เนี่ยมี follow อย่าง5,300,000คุณรู้ความสัจจริงนะแม่ปกติเนี่ยเราจะมีที่ชาร์จปกติให้
อ่า อ่า
เราไม่ได้ให้ fast charge fast charge เนี่ยโดนอีกหลายหมื่นแต่ถ้าเป็นแม่ลีน่าผมจัดให้ครับ
อ่า อ่า อ้าวตกลงซื้อคันนี้เลยเท่าไหร่4 ล้านขายไหม เดี๋ยวไม่ใช่ไปด่าคุณนะว่ามาตอแหลขายคอนเทนต์แต่ไม่เคยซื้อเพราะไม่มีเงินซื้อมันกูเป็นผู้หญิงฉลาดเขาต้องลดให้เยอะถึงจะซื้อไว้อุตส่าห์เป็นพรีเซนเตอร์ให้ขนาดนี้แค่นี้แหละ